เราจะพาเราไปรู้จักกับการพัตนั่นเอง
พัดจะพัดทำไมล่ะฮะแอร์ก็มีครับ
ครับ ครับ โอ้ย
ไม่ได้ลงไม่ได้ร้อนจะมาพัดทำไมเล่า
ไม่ได้ร้อนนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวมันพัดไปนู่นนะฮะและอันต่อไปนะครับจะตีกอล์ฟเนี่ยก็ต้องมีแซนด์วิชด้วยนั่นเองนะครับ
อ๋อ เอาให้เผื่อหิวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีทั้งไส้แฮมไส้ทูน่าปะโทไม่ได้แซนด์วิชครับแล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้าน Transview ที่ตึกเกี้ยนหวนที่ถนนวิทยุนั่นเองครับ
เดี๋ยวค่ะพี่คิด
<laughs> อะไร
ไหนบอกจะพาไปสนามไดฟ์ไงคะ
เออใช่
เอ้าก็รู้เดี๋ยวจะพาไป
เออ
drive อย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนเราจะไป drive กันนะครับอยากให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยรวมถึงคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่รู้จักกีฬากอล์ฟสักเท่าไหร่นะครับ
ทำไมฮะ อืม
ให้รู้จักอีกหนึ่งมุมของกีฬากอล์ฟนั่นก็คือ the short game ก็คือเกมสั้นนั่นเองครับ
ฮะ เกมสั้น
อ่าเกมสั้นนั่นเองครับพี่รู้จักแต่เกมยาวๆใช่ไหม
อ๋อเป็นยังไงฮะ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเกมสั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะพาเราไปรู้จักกับการพัตนั่นเอง
พัดจะพัดทำไมล่ะฮะแอร์ก็มีครับ
ครับ ครับ โอ้ย
ไม่ได้ลงไม่ได้ร้อนจะมาพัดทำไมเล่า
ไม่ได้ร้อนนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวมันพัดไปนู่นนะฮะการพัตภาษาอังกฤษนะครับก็คือการใช้เนี่ยฮะไม้พัตเตอร์เนี่ย a putter แล้วการพัตก็คือการเคาะลูกนะครับบนหญ้าสั้นๆเนี่ยแล้วมันก็จะไหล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 ลงมาที่หลุมนั่นเอง
อ๋
เอ๊ะ
อ่า
อ
เดี๋ยวนะคะพี่ทำไมหน้าตาไม้พัดเนี่ยถึงดูแปลกกว่าไม้อื่น
อาใช่ใช่ใช่
เออ่ใช่ฮะนี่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 ก็ใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าเป็นคำถามที่ดีครับนะฮะดังนั้นการจะเล่นกอล์ฟนะครับมันจะต้องมีไม้อยู่นะครับหลายอันมากในถุงถุงหนึ่งนะครับเขาอนุญาตให้เรามี สิบสี่ ไม้นั่นเองครับ so you are allowed to take หรือ you are allowed to carry fourteen golf clubs นะครับ you are allowed to so allowed to แปลว่าได้รับอนุญาตถ้าห้ามก็คือ you aren't allowed นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษอันแรกของเราวันนี้คือ you are allowed to carry fourteen golf clubs แล้วอันที่นะเราจะต้องมีนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกนี้ครับน้องบีเขาเรียกว่า the flat stick นั่นเองครับ the flat stick ก็คือ
ๆและสติก
stick นะครับไม้เนี่ยนะฮะที่หน้ามันแบนองศามันจะประมาณสักอย่างมากนะครับประมาณสามองศา about three degrees คือมันจะเหมือนจะเป็นไม้ที่แบนมากแต่มันแค่ประมาณสามองศาบางอันอาจจะหนึ่งองศาห้าองศาแต่หลักๆ
อืม
on average on average คือเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณสามองศานั่นเองใช่ไหม so ไม้พัดเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า the flat stick ก็คือเป็นไม้หน้าแบนเพื่อเอาไว้เคาะให้ลูกไหลเพราะถ้าหน้าไม้มันมีองศาเยอะเนี่ยมันก็จะช้อนครับ
อื
อ่านะฮะและอันต่อไปนะครับจะตีกอล์ฟเนี่ยก็ต้องมีแซนด์วิชด้วยนั่นเองนะครับ
ม อ๋อ เอาให้เผื่อหิวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีทั้งไส้แฮมไส้ทูน่าปะโทไม่ได้แซนด์วิชครับ
อ้าว
แซนด์วิชนะครับแป๊บนึงนะนี่
นะฮะ
นี่นะฮะแซนด์วิชใช่ไหมแซนด์วิชก็คือพวกไม้นะครับที่มันหน้ามันจะเปิดเปิดเนี่ยเขาเอาไว้ชิปครับแล้วชิปเนี่ยก็ไม่ใช่มันฝรั่งทอดนะ
แซนด์วิช อ้าว
อ่านะครับชิปเนี่ยก็คือการตีสั้นๆให้ลูกเนี่ยมันลอยแล้วมันหยอดลงไปนะครับบนกรีนซึ่งกรีนเนี่ยนะฮะมันก็คือพื้นที่สีเขียวบนสนามกอล์ฟ
อ่ะ อ๋อ
เอ๊ะแต่มันก็เขียวทั้งสนามอยู่แล้วนะคะพี่
ก็ถูกครับมันก็เขียวทั้งสนามนะครับแต่ตรงพื้นที่ที่เราเอาไว้เคาะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า the green นั่นเองครับ
อืม
คือสนามกอล์ฟมันจะมี tee off ใช่ไหม ก็คือตรงที่เราเสิร์ฟลูกไปไกลๆ แล้วมันจะมี fairway fairway ก็คือเป็นเหมือนหญ้าสั้นๆ ที่อยู่ในตัวสนามที่เราจะตีของหลุมๆนั้น
อืม
มี rough เนี่ย rough ก็คือหญ้ามันยาวมันตียากมันขรุขระมันโหดร้าย และเราก็มาที่ green ก็คือเป็นพื้นที่ที่หญ้าสั้นๆ เกรียนๆอย่างเงี้ยแหละฮะแล้วเอาไว้เคาะแล้วลูกมันจะไหลไหลๆๆลงไปที่หลุม
อืมอ่า
อ่านะครับดังนั้นเราก็ต้องมีพัตเตอร์นั่นเองนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่
อืม
ก่อนที่จะไปสนามเนี่ยเราจะไม่ซ้อมกันหน่อยเหรอคะ
อ่าดังนั้นได้เลยได้เลยถ้างั้นเราซ้อมในนี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการพัตกันที่นี่นะนะ
อ่าฮะ ได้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  อ่า
ดังนั้นอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเลือกไม้พัตที่ชอบที่ชอบเนี่ยนะครับแล้วก็
เอาเอาเอาที่อันอันชอบอันเดียวก็ได้ครับ
เอาที่ชอบเดียวนะครับอ๋อที่ชอบสองทีจะตายนะครับโอเคเลือกไม้พัตเตอร์ที่เราชอบเนี่ยนะฮะแล้วก็มาลองพัตนั่นเอง
ดีกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่สำหรับมือใหม่ครั้งแรกเนี่ยค่ะเราควรจะเริ่มจากแบบผอมหรือว่าอวบๆก่อนดีคะ
อาจารย์ ครับ โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นพวกมือใหม่หัดพัตหรือหัดเล่นเนี่ยไอ้แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า blade นั่นเองเนี่ยนะครับไม่ไม่
เปรตแล้วฮะ
blade ก็นั่นผีตัวสูงๆไม่ครับ
ก็เห็นมันยาวๆ
blade นะครับ blade ก็คือเหมือนเป็นไม้เหมือนเป็น
อืม
blade ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกด้ามของมีดอ่าเหมือนเหมือนเป็นใบครับส่วนเขาเรียกว่าไม้พัตเป็น
อืม
blade เนี่ยอันนี้ก็จะพัตยากหน่อยสำหรับมือเก่งๆนะดังนั้นเราใช้พวกอย่างนี้ดีกว่านี่
อืม อ๋อ อันนี้หัด มือใหม่มือใหม่
อ่า นะอันนี้ก็เรียกว่า blade ใช่ไหมส่วนว่าพัตเตอร์แบบอ้วนๆหน้าใหญ่ๆนี่เขาเรียก mallet นั่นเองครับ mallet putters นั่นเองนะครับเฮ้ยทำอะไรครับ
อืม อ้าวผมก็จะเอาไว้ของผมไปสิครับ เมื่อกี้ครูเอาของผมไปอ่ะ
อ๋อ แหมนึกว่าเดี๋ยวกลัวคว้าไม้อย่างอื่นไปนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเลย
อ่านะครับ
อะไรนี่นี่ฮะ
ดังนั้นนะครับการจะเลือกพัตเตอร์นะพี่เอกนะก็เหมือนที่ผมบอกครับ
ครับ
เหมือนพี่มาดูอยู่ในตู้ครับแล้วพี่ชอบน้องคนไหนเนี่ยนะครับ
ครับ ชี้เลย
พี่ก็ชี้เลยครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวทางเด็กเชียร์แขกเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่ครับคนขายไม้เขาก็จะมาหยิบไปให้
คนขาย เออ
ส่วนวิธีการพัตนะฮะอันแรกเลยคือ no need to wear a glove no need to wear a glove คือไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือ
อืม
ใช่ไหม no need to wear a glove นะครับอ่า โอเคไหม no need to wear a glove โอเคครับ และสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยเราก็แค่ ให้รู้สึกว่าเนี่ยฮะ หน้าไม้เนี่ยใช่ไหมมันมันตรงใช่ไหมแล้วเราก็เห็นหลุมใช่ไหมแล้วเราก็พยายามเคาะมันมาให้เกาะก่อนช่วงแรกๆ แนะนำว่ายังไม่ต้องเล็งเนี่ยนะครับ มันยังไม่ต้องแบบเอาให้ตรงก็ได้ แต่เอา feeling แล้วคือเอาเขาเรียกว่า distance control ไม่ใช่ distance นะฮะ distance control ก็คือการควบคุมระยะทางกันก่อนครับ คือสำหรับการพัตเนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าเราชอบเราชอบแบบไหนรู้สึกว่าอันไหนมันเข้ามือ แต่ถ้าจะจับแบบที่เราจับไม้กอล์ฟก็ได้หรือจับแบบนี้ก็ได้ จับแบบไหนก็ได้ ผมยังจะไม่สอน เราเอาแค่ให้ได้ feeling ของการเคาะเนี่ยนะครับ มาอยู่ใกล้ๆ มือใหม่หัดเล่นอย่างพี่นะครับอย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษวันละคำนะครับ
ครับ
rookie ก็คือเป็น beginner เนี่ย หรือจะเล่นเป็นมือสมัครเล่นก็คือ amateur หรือ amateur แต่บ้านเราออกเสียง amateur amateur คุยกับชาวไทยนักกอล์ฟไทยก็ได้ครับ amateur แต่ฝรั่งออกเสียง amateur นะครับ amateur หรือ amateur นะครับดังนั้นนะครับพี่เอ็กซ์ครับผมก็เป็น amateur หรือ amateur ก็คือเป็นมือสมัครเล่น
Amateur ครับ
นะครับ แต่พี่เป็น rookie
Rookie มือใหม่
นะครับนะเป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่หัดเล่น
ดังนั้น พี่ก็น่าจะเรียนกับผมได้
ได้ครับ
ดังนั้นผมก็แค่ขอแค่นี้ครับว่าหนึ่งคือ
ใครไหนฮะ
Direction เวลาเราจะพัตนะครับต้องมี direction นะครับก็คือเรื่องของทิศทางกับ สอง คือ distance control ก็คือการควบคุมระยะทางนั่นเองครับ พี่ครับมือใหม่หัดเล่นอย่างพี่กับน้องบีเนี่ยยังไม่ต้องเอาลงหลุมก็ได้นะฮะ เอาแค่ให้เข้าระหว่างขาผมเนี่ยให้มาอยู่แถวๆตรงเนี้ยแค่นี้ผมก็เสียวแล้วครับ
อ๋อ
นะฮะ
ระหว่างใคร
ระหว่างขาครับผมระหว่างขาครับนะฮะ
<laughs> ครับ
นะฮะโอเค
ไปเลยไหมฮะ
ครับเอาเลยครับพี่
ระหว่างขานะครับ
ครับใช่ครับ
ดูนะฮะ
โอเคนะครับ
ดีครับ
เอ่ออ่ะพี่ครับ
ครับ
หนึ่งครับเมื่อกี้ distance control การควบคุมระยะทางเนี่ยนะครับ พี่จะพัตไปหาไปหาอะไรครับเนี่ย พี่จะพัตไปหาท่ออะไรครับเนี่ย ไปหาท่อแอร์เนี่ยฮะ
เออ
สองครับก็คือ direction ผมบอก direction ก็คือเอาแค่นี้
แค่นี้
นะครับ เอาแค่นี้ครับพัตพัตเบาๆครับ
ไม่ต้องแรง
พัตเบาๆ
อ๋อ พัดเบา
ก็คือ putt it softly หรือ putt it gently นะครับ softly ก็คือเบาๆเออ
ๆ อ๋อ ก็ไม่บอกแต่ทีแรก
ครับเพียครับ
ครับ
จะพัตสั้นไปหาอะไรครับเนี่ย
เอาก็เมื่อกี้ครูบอกว่าเอาเบาๆ ซอฟ
เอาก็คือขอพอดีได้ไหมไอ้ลูกแรกก็ too hard หรือ too strong ก็คือมันแรงเกินไป อันนี้ก็ too soft too short อันนี้ก็คือสั้นเกินไปอีก
เอ่อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อะไรอะไรอะไร
เอ่อหยุดทะเลาะกันก่อนนะคะแล้วก็บีขอได้ไหม
ครับ อ๋อขอขอให้เราเลิกทะเลาะกันละครับ
เปล่าค่ะ ขอให้โปรมาสอนดีกว่าค่ะ
โอ้โอ้โหได้ครับทั้งนั้นนะครับ
ๆใช่ ดีกว่าฮะ
amateur ก็คือมือสมัครเล่นอย่างผมเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ เดี๋ยวเราให้ professional นะครับ professional หรือว่ามืออาชีพนะครับ จาก Transview ก็คือโปรตั้มจากครั้งที่แล้ว
อ๋อ
มาสอนเราหน่อยแล้วกัน
ดีครับ
ปะโทคุณไม่ไว้ใจมือผมเลยเหรอ
ผม โอ้โหแม
โอ้ you don't trust me you don't trust me you don't believe in me ไม่เชื่อในตัวผมนะเนี่ย
่ ก็เชื่อ ไม่เชื่อผมจะพัดเบาๆได้ยังไง
อ่า
แล้วก็บอกพัดเบาๆว่าเบา
อ่าอ๋อ เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับโปรตั้มเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ที่ร้าน Transview Golf ตรงตึกเกี้ยนหงวนถนนวิทยุเนี่ยนะครับโปรตั้มเนี่ยก็หลักๆก็จะมีการช่วยดูวงดูการพัตนะครับ ให้ลูกค้าจะได้เลือกไม้ได้ถูกใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
อ่ะถ้าเราเจอมือใหม่แบบเขาเรียกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิต ซึ่งมีไหมฮะมาที่ร้านเนี่ยมีไหม
มีครับมีครับก็
มีฮะแบบจะมาจะซื้อไม้พัตเป็นครั้งแรกเลยนะฮะเราก็ต้องแนะนำนานหน่อยใช่ไหมอ่ะแล้วทำอะไรกันบ้างครับอ่าผมให้โปรตั้ม
ใช่ครับก็ต้อง ก็หลักๆก็เลือกรูปทรงก่อนครับ
อ่า
อย่างรูปทรงปกติของพัตเตอร์ก็จะมีสองประเภทก็คือ blade แล้วก็
อืม ครับ
mallet
อ่านะครับโอเค blade ก็เหมือนกับคล้ายๆใบมีดที่เราบอกแล้ว
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
mallet ก็คือเหมือนกับมันจะเป็นไม้อ้วนๆนะครับดังนั้นสิ่งแรกคือ you have to choose the shape that you prefer นะครับอย่าลืม prefer แปลว่าชอบมากกว่า like ก็ได้แต่ prefer ก็คือชอบมากกว่า แต่ส่วนมากแล้วนะครับ recommend เนี่ย recommend ก็คือแนะนำเนี่ยนะครับ เราจะแนะนำให้มือใหม่ใช้ mallet มากกว่าใช่ไหม
mallet ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่ามันจะตีง่ายกว่า ถ้า blade ต้องเป็นมือโปรหน่อยนะครับ so we recommend นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
if you are a rookie หรือว่า you are a beginner ให้ใช้ mallet ขนาดมือ เก๋าๆที่เล่นมา ยี่สิบ ปี ผมยังใช้ mallet เลยครับ blade ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผม
ต่อไปนะครับก็คือเลือกไม้ละพี่เอ็กเลือกเลือกไม้ที่ชอบใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ชอบมาก
น้องคนนี้น้องคนนี้สวยสุดในร้านแล้วฮะ
โอ้สวยแล้วเนี่ยโอ้โหชอบมาก
อ๋อแต่สิ่งแรกนะครับโปรตั้มครับ มันก็ต้องดูเรื่องของ length นะฮะ length
อ่าถูกต้องครับ
length ก็คืออะไรครับ ก็คือความยาวของไม้ด้วยถูกต้องไหมฮะ
ครับผมถูกต้องครับ
อ่าอย่างเช่นสูงกันอย่างนี้ เราจะดูยังไงครับว่าเลือกความสูงหรือความยาวของไม้ยังไงฮะ
ก็จะมีอ่าอัตราส่วนของการวัดก็คือข้อมือ
อ่า
ยืน
ครับ
ตรง ชิดลำตัว
ครับ
แล้วก็วัดความความสูงของข้อมือไปตรงถึงพื้น
อ่านะครับ
เป็นนิ้วอัตราการวัดเป็นนิ้ว
เป็นนิ้วนั่นเองนะครับ
เราก็จะมาเลือกพัตเตอร์ที่ความยาว
โอเค
ประมาณหรือว่าบวกลบประมาณครึ่งนิ้วจากข้อมือถึงพื้น
อ่า โอเค ดังนั้นนะครับ ก็คือ height คือความสูงเนี่ย length ก็คือความยาว ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องมีการ measure measure คือการวัดเนี่ยนะครับ your wrist นะครับ เรียกว่า wrist to floor นะฮะก็เรียกว่า the distance หรือว่านะครับ the distance from wrist to floor ก็คือระยะทางจากข้อมือไปที่พื้นใช่ไหมฮะเขาเรียกประมาณนี้ wrist to floor นั่นเองนะครับ
ครับผมใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่ะ ตอนนี้นะครับ โปรตั้มก็เอาตลับเมตรมาแล้วใช่ไหม
ครับผมใช่ครับตลับเมตร
อ่า อ่า ได้ครับ แล้วเราก็จะวัดนะฮะ wrist to floor นะครับ
ครับผม
นี่ โอเค เริ่มจากใครก่อนนี่ฮะ
ก็
อ่า
เริ่มจาก
คนใกล้ก่อนค่ะ
อ่าคุณบีแล้วกัน
คนใกล้ก่อนอ่าพี่บียืนเท้าชิดครับ
อ่า นะครับแล้ววิธีการนะ
ขนานลำตัวนะครับ
so stand straight นะครับ with your feet together stand straight with your feet together ยืนตรงๆ
ครับผม
แล้วก็ขาอยู่ติดกันนะครับ
ครับผม ตอนนี้ได้ความยาวที่สามสิบสามนิ้วครับ
ประมาณ สามสิบสอง
อ่า
สามสิบสามเนี่ยเนาะใช่ไหมที่เห็นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า โอเค ได้ครับ ของผมนะฮะ โปรตั้มลองลอง
ครับ
ผมยังไม่เคยทำเลยนะ ผมก็ซื้อไม้ตามที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับผมอะ
อ่าอยู่ที่สามสิบห้านิ้วครับข้อมือถึงพื้น
สามสิบห้า
อ่า
นะครับ
อ่าผมก็ใช้
ครับผม
สามสิบห้า อยู่ตอนนี้นะครับ
อ่าของผมนะครับของผม
อ่า
ของพี่กี่นิ้วครับ
เอ็ก
เจ็ดนิ้วครับ
ไม่ไม่ฮะ หมายถึง หมายถึงอ่าอ่าข้อมือถึงถึงพื้นนะฮะ
ข้อมือก็ใช่นะฮะวัดวัดรอบวง
อ๋อ รอบวงข้อมือไม่ฮะ
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ circumference ก็คือรอบวงมือ
เออ
ขอโทษนะฮะ
ของพี่เอ็กก็อยู่ที่สามสิบสามนิ้วเหมือนกันครับ
โอ้นี่สั้นมากนะเนี่ย
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงไม้พัดที่จะใช้ครับสั้นของพี่คือสั้นสุดแล้วนะ
อ๋อ จริงป่ะ
ใช่ครับ ปกติมันจะมีที่เขาขายกันเนี่ยนะครับ ตามร้านจะเป็น สามสิบสามถึงสามสิบห้า
ครับผม
ใช่ไหมครับ แต่มีไหมโปรตั้มสามสอง
อ๋อ
สามหก มีไหม
ก็มีเป็น Lady Size ครับหรือว่า Junior Size
อ่า อ่า อาจจะมีแบบสั้นลงได้ฮะแต่แต่หลักๆของผู้ใหญ่ก็จะเฉลี่ยแล้วประมาณสามสามถึงสามห้า
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่า ของของผมไม่ยาวสุดพี่
อืม
ของพี่จะสั้นกว่าผมเยอะ
อ๋อ
หมายถึงนะฮะหมายถึงระยะ
อ่าอ่าหมายถึงความ
พัตเตอร์ครับ
อ่าหมาย
พัตเตอร์
อ่า
ถึงพัตเตอร์ครับพี่นะครับอ่าดังนั้นก็ต้องไปเลือกใหม่ดีครับโปรตั้มใช่ไหม
พัตเตอร์พัตเตอร์พัตเตอร์
อ่าถูกต้องครับอ่า
อ่าอ่ายังไงดูตรงไหนฮะดูตรงไหนครับ
ดูถ้าอย่างอุปกรณ์ใหม่ๆเขาจะมีความยาวแปะอยู่ที่ตัว grip หรือ
อืม
อ๋อสาม
ว่าที่ตัวก้านนะครับ
อืม
แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันอันนี้สามสิบสี่นิ้ว
อันนี้สามสี่ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะถึงจะสวยถูกใจก็ไม่เหมาะอ่าอ่าอ่า
อ่า ครับผม อ่า แต่สวยถูกใจก็ยังมีไซส์ของพี่เอ็กซ์อยู่
อ๋อนี่นี่นี่สามสิบสามนิ้ว
อ่า สามสิบสามนิ้ว ตัวนี้
ใช่
นี่นี่นี่มีบอก
อ่า
thirty-three finger
ทุยจะบ้าแล้วครับแล้วมันนิ้วมือปะโธ่เขาเรียกว่า
อ้าว
thirty-three inches
อ๋อ inches
ปะโธ่ไปบอกเลยฝรั่งนะเราจะพัดในหัวล็อกกันกักนิ้วมือคือ fingers ครับ แต่ถ้านิ้วนะครับก็เรียกว่า inch นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งก็คือ inches นั่นเองครับ thirty-three inches แต่วันนี้เกร็ดเล็กของภาษาอังกฤษอันนึงครับ
อ่า
ถ้า thirty-three inches ใส่ es แต่ถ้าเราจะบอกว่าเป็น putter สามสิบสาม นิ้ว เราจะไม่ใช้ thirty-three inches putter นะครับ เราใช้ thirty-three inch putter ถามว่าทำไมครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยภาษาอังกฤษวันนี้ใน Golf Eng ตีไปบ่นไปของเราก็คือ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่า thirty-three inch putter inch ไม่ได้เป็นนามแล้ว มันกลายเป็น adjective ไปขยาย putter ดังนั้นมันไม่มีเรื่องของพหูพจน์นั่นเองครับ อย่างเช่น twenty-four hours ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหลักสูตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง twenty-four hour course นั่นเองครับ Your putter is thirty-three inches long หรือ you have a thirty-three inch putter นั่นเองโปรครับอีกอันนึงนะครับ
ครับผม
สังเกตว่านะครับ grip เนี่ยนะฮะ grip เนี่ยมือจับเนี่ยมีทั้งแบบมือเล็กกับมือใหญ่
ครับ ครับผม
ของพี่เอกชอบใหญ่ๆหรือเล็กๆครับ
ชอบใหญ่ๆครับ
อ่าหมายถึงอะไรฮะ
เนี่ยเนี่ยไอตัวจับเนี่ยครับ
เอาหมายถึง grip ใช่ไหมฮะอ่านะครับผมฮะ
grip เขาเรียกอะไรนะ
grip grip grip
เขาเรียก grip grip
grip ใช้ตัว grip ก็คือใหญ่ๆใช่ไหมไม่ชอบเล็กๆใช่ไหมฮะ
grip ใหญ่ๆ ไม่ไม่เล็กๆไม่ใช่
อ่าไม่อ่าชอบใหญ่ๆนะครับ ใหญ่มากไหมฮะหรือใหญ่กลางๆพอฮะ
เอาพอจับได้พอเหมาะมือ
เพราะที่ผมถามเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพัตเตอร์มันจะมี grip หลายไซส์ใช่โปรใช่ไหมมันมีเล็กกลางใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใหญ่ไหมหรือกลาง
น่าจะกลางนะ
ก็เป็น mid size
mid size แล้วเนาะใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้บางคนก็จะนิยมอ้วนๆเลยนะแต่ถ้าในอดีตจะเป็นแบบเล็กๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
น้องบีจับแล้วชอบถูกใจไหมฮะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะครับได้ค่ะนั่นนะครับ โอเคอ่าต่อไปยังไงฮะ เราเลือกพัตเตอร์แล้ว
ครับผม ก็ในเรื่องของการพัตอ่า
พัด
basic การพัตนะครับก็เหมือนกันกับ
ครับ ครับ
การตีเหล็กในคราวที่แล้วนะครับ
อืม สัปดาห์หน้าใน Golf Eng ภาค ห้า หรือตอนที่ ห้า เราจะไปดูนะครับว่าเมื่อไหร่ที่นักกอล์ฟมือใหม่หัดเล่นอย่างเช่นน้อง บีกับพี่ X เนี่ยจะต้องมาเรียนรู้การพัตและต้องเอาให้ลูกลงหลุม สาม ครั้งติดต่อกันเนี่ยจะต้องทำกันอย่างไร รวมถึงการชิปกับ sand wedge ด้วย ในรายการ Golf Eng by Transview Golf กับ Chris English สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ